ตรงนี้เหรอ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเรามา repeat กันนะครับเรื่องราว การติดตั้ง เอ็น จี วี กับรถที่ไม่ใช่ Common Rail นะครับเราถือว่ารถคันนี้เราย้อนยุคไปเมื่อสักสี่ปีกว่าๆก่อนนี้หน้านี้นะครับ ก็ได้มีรถ นิสสันฟอนเทียนะครับฟอนเทียรุ่นแรกนะครับ นำเข้ามาติดตั้งระบบ เอ็น จี วี tfc นะครับซึ่งณขณะนั้นนะครับทาง เอ็น จี วี Development นะครับ วงเล็บนะครับว่าไม่ติดตั้งระบบ Common Rail แต่เนื่องจากว่าลูกค้าท่านนี้มีความประสงค์ที่อยากจะติดอยากจะลองถือได้ว่าเป็นหนูลองยาก็ว่าได้นะครับ ท่านก็มีความกล้านะครับไม่ทราบว่า ได้รวบรวมความกล้าไว้นานมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดกับท่านเลยนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับเป็นยังไงครับสี่ปีที่ผ่านมาอยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อยว่า
อ่า
ผลการใช้งานนั้น มีอุปสรรค เพื่อนฝูงทัดทานว่ามันจะพังไหมพังหรือยังนะครับไม่กลัวพังหรือยังไงนะครับ
ครับครับ
ก็ก็คงจะได้ยินคำพูดอย่างนี้ตลอดใช่ไหมจากหลังจากการติดตั้งไปใช่ไหมครับเป็นยังไงครับในเรื่องของการใช้งานเอาประเด็นแรกก่อนนะครับในเรื่องความประหยัดเป็นยังไงครับพี่
ครับ ครับ อ่าประหยัดก็ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้นครับ
พอจะบอกได้ไหมครับว่าวิ่งไปแสนกิโลในปีแรกเห็นว่าวิ่งไปแสนกิโลใช่ไหมครับ
ประมาณ ค่าแสนกว่าโลครับครับ
อ่า แล้วแสนกิโลประหยัดได้แสนกว่าไหมครับ
ต้องแสนกว่าบาทเลยครับเพราะกิโลนึงมันประหยัดไปกับบาทกว่าๆแล้วครับ
ครับ บาทกว่าๆนะครับ
นะครับ
แล้ว สังเกตได้ไหมครับว่าในความประหยัดนั้นนอกเมืองประหยัดกว่าหรือในเมืองประหยัดกว่าครับ
นอกเมืองก็ประหยัดครับในในเมืองก็ประหยัดครับ
ในเมือง ประหยัดทุกทุก
ครับ
ทุกสภาพจราจรนะครับฮะฮะ
ครับแล้วทุกสภาพถนนนะครับประหยัด
ฮะ ครับ และก็ แน่นอนสังคมนะครับสังคมค่อนข้างจะ คิดว่าพวกเราเป็นเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าไม่รู้นะว่าทำได้ยังไงนะครับ
อ่า
ปัญหาแล้วครับมีไหมครับ
<laughs> ปัญหานะครับ
อุปสรรคในการใช้งานเช่นเช่นความร้อนความร้อนเคยขึ้นให้เห็นไหมครับ
อุปสรรคเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่มีครับไม่มีอันนี้ไม่มีเลยครับ
ครับ อันนี้ยืนยันได้ไหมครับ
จะดีกว่าเก่าด้วย
ดีกว่าเก่านะครับ
จะเย็นกว่าเก่า
เย็นกว่าเก่า
ครับ
เขาหาว่าขี้โม้เลยนะครับถ้าพูดอย่างนี้
ครับก็ครับต้องมาลองดู
<laughs> ครับ ครับเอ่อพี่ครับเอ่อ ตั้งแต่ใช้งานมาเนี่ย เอ่อในระบบแก๊สมีช่วงไหนที่ทำให้หงุดหงิดหรือว่า เอ่อสะดุดหรือว่าอย่างเช่นแรงม้าการติดลมการแบกน้ำหนักเยอะๆแล้วเนี่ยมีอุปสรรคอะไรไหมครับ
<laughs> อืม จ้า อันเนี้ยมันไม่มีอุปสรรคอะไรเลยครับเรื่องการใช้งานนะครับงานหนักนี่ยิ่งชอบ
ฮะ ครับ ฮะ
อันนี้มันจะกลัวน้ำอย่างเดียว
กลัวน้ำอย่างเดียวใช่ไหมครับ
เพราะบ้านผมมันน้ำท่วมมา
ก็อิเล็กทรอนิกส์มันก็ต้องกลัวน้ำอยู่แล้วแล้วก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ
<laughs> ครับครับ จ้า
เห็นว่ารถคันนี้นอกจากแบกแบกบนรถอยู่สองสามตันแล้วนะครับ
อ่า
แล้วยังมีหูลาก
ครับมีเทรลเลอร์ลากครับ
ใส่เทรลเลอร์ใช่ไหมครับ
ครับเทรลเลอร์ลาก
ครับเป็นยังไงครับในการใช้เทรลเลอร์ลาก
เทรลเลอร์ มันก็ไปได้ดีอะครับ
แล้วแล้วข้างบนมีอยู่สองตันด้วยป่ะสองสามตันด้วยป่ะ
ข้างบนก็สองตัน ตัวเทรลเลอร์ก็สองตันบ้างสามตันบ้าง ก็ตกแล้วไปได้ห้าตัน
อันนี้ขึ้นเนินได้เหรอขึ้นเนินได้ไหม
ขึ้นเนินไหวครับมวกเหล็กหรือว่าปักธงชัยขึ้นสบาย
อ๋อแสดงว่าวิ่งวิ่งไปไม่ไม่ใช่วิ่งจันทบุรีอย่างเดียวใช่ไหมครับ
งาวิ่งโคราชด้วยจันทร์ด้วยฮะ
อ๋อรถรถคันนี้เป็นส่งส่งขนุนหรือเปล่าครับ
มีเทรลเลอร์ ตรงขนุนครับตรงขนุน
อ๋อ แสดงว่าพี่เป็นพ่อพ่อพ่อค้าขนุนหรือเปล่า
ครับขายขนุนครับ
นะครับ เออเราเอ่อในกลุ่มของรถที่ซื้อเบนซินแล้วติดแก๊สเนี่ย
ครับ
เคยได้สัมผัสกับเพื่อนฝูงไหมครับ
สมบัติครับ
แล้วแล้วแล้วเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องก็ลงเลิกใช้กันครับอย่างวิ่งของหนักๆอะไรเงี้ย
เอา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 ตอนที่ตอนตอนใช้บรรยากาศเป็นยังไงครับความรู้สึกของคนใช้
มันร้อนนะครับมันร้อน
ยิ่งหนักยิ่งร้อนใช่ไหมครับ
ครับแล้วเขาวิ่งทำเวลาไม่ได้ฮะเขาต้องพักมาเรื่อย
ฮะ แล้วไปพบปะ คนใช้รถกลุ่มพวกนี้ที่ไหนครับ
ก็เป็นเพื่อนๆกันนี่แหละครับที่หากินอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
เป็นเพื่อนๆกันใช่ไหม แล้วตอนไปเจอปั๊มนี่เจอไหมครับกลุ่มพวกนี้
เจอครับเจอครับ
ฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นรถเบนซินติดใช่ไหมครับ
ส่วนมากนะใช้วางเครื่องเจกันติดแก๊สกัน
ฮะ
ก็ ส่วนมากก็ถอยกันไปหมดแล้ว
อ่ากลับไปอยู่ดีเซลเหมือนเดิม
อ่าก็ไปหาซื้อเครื่องใหม่มาใส่อีกขายให้เขาไปถูกๆ
อ่า ก็
<laughs> ขายแลกเปลี่ยนแล้วไม่กี่ตังค์
<laughs> ก็คำว่ารถดัดแปลงนะครับคงจะเหนือคำบรรยายนะครับเพราะว่าคำว่าดัดแปลง
จ้ารถดัดแปลง
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับเมื่อเกิดการดัดแปลงก็จะลวนตามมาทันทีนะครับ แม้กระทั่งเครื่องยนต์นะครับในสภาพปกตินะครับที่เราใช้กันอยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับถ้ามันไม่มีเหตุอะไรเราก็จะไม่กล้าไปรื้อมัน
จ้า
พอรื้อมันถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่ประกอบเครื่องได้ดีที่สุดช่างใหญ่ที่สุดนะครับการรื้อออกมาแล้วประกอบเข้าก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับถึงแม้ว่าให้ท่านเป็นช่างใหญ่
ครับ ครับ
หรือหรือวิศวกรชั้นสูงก็ตามนะครับการรื้อและประกอบใหม่นั้นก็เปรียบเสมือนร่างกายมนุษย์เรานะครับถ้าเกิดการผ่าตัดนั้นไม่จำเป็นร่างกายมนุษย์แม้กระทั่งหมอเองก็ยังไม่อยากจะผ่าตัดตัวเองเลยนะครับเพราะฉะนั้นการผ่าตัดอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ กลับไปสภาพเดิมได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นรถเมื่อเกิดการดัดแปลงแล้วนะครับก็คงจะต้องใช้คำว่าเหนือคำบรรยายนะครับเพราะว่า ดัดแปลงแล้ว ปัญหาทุกอย่างก็จะตามมานะครับเพราะฉะนั้นการซื้อรถในยุคปัจจุบันนี้จึง จึงทุกคนใช้ทุกคนจะกลัวในเรื่องการซื้อรถแล้ว เ, เกิดการดัดแปลงมาแล้วหรือเกิดการซ่อมมาแล้วก็จะวิตกนะครับ เป็นยังไงครับรถคันนี้วิ่งไปแล้วกี่แสนครับพี่ครับ
สี่แสนกว่าๆนะมั้งครับ
สี่แสนกว่าหลังติดใช่ไหมครับ
งานหลังติดนะ
ถ้าบวกของเก่าแล้วครับ
ก็ล้านแล้วครับ
ล้านแล้วใช่ไหมครับ
สิบปีแล้วนะครับ
ครับ แล้วเครื่องยนต์เคยทำอะไรมาบ้างไหมครับ
ยนต์ไม่เคยทำอะไร มีเปลี่ยนเทอร์โบไปลูกนึง
นะ เจนเทอร์โบนะครับ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ครับ
มานี่แหละ
ครับ
เปลี่ยนหอยไปลูกนึง
โอ้น้ำมันยังกังอยู่เลยนะเนี่ย
จ้า
ครับ ก็ถือได้ว่าวันนี้นะครับเป็นไฮไลท์นะครับจะพูดได้ว่าเป็นรถที่ ทรหดอดทนก็ได้นะครับหรือว่าเป็น รถเก่าเล้าเย่ก็ได้นะครับเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถที่พิสูจน์กันมาอย่าง ต่อเรื่องต่อเนื่องนะครับสี่ปีกว่านะครับใช้งานอย่างฮะลือโหดนะครับ
มา
ขึ้นเขาลงห้วยคือโอกาสที่จะไปเจอถนนเรียบๆนั้นก็ถือได้ว่า มีโอกาสน้อยนะครับ ครับ ก็อยากจะสรุปสรุปนะครับอยากจะให้คุณพี่พูดถึงว่า สำหรับสังคมของคนใช้รถดีเซลทั้งหลายนะครับ
ครับ
อยากจะให้เอาตัวเราเป็น ดัชนีชี้วัดหรือเปรียบเทียบให้สังคมนั้นเข้าใจนะครับว่า ถ้าถ้าสมมุติว่า คุณพี่ ซื้อรถคันใหม่
ครับ
ถ้าไม่ติด เอ็น จี วี จะทำใจได้ไหมครับ ให้วิ่งรถดีเซลอะ ทำใจได้ไหมครับ ไม่มีแก๊สให้ใช้นะ
แม่มันเคยใช้อย่างนี้แล้วคงจะทำใจลำบาก
อ่า
ถ้าไปซื้อรถใหม่นะครับ
ซื้อรถใหม่ต้องต้องมาใช้ดีเซลล้วนๆนะครับทำใจไม่ได้
ครับ ครับ ทำใจไม่ได้มัน
นะครับ แล้วแล้วเอ่อเพื่อนฝูงที่คอยจับตาเราอยู่นี่นั่นเขาเขามีคอมเมนต์อะไรไหมครับเช่นว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูจะดูมึงพังเดี๋ยวกูจะดูโน่นดูนี่ฮะเป็นไหมครับ
ครับ <laughs> มันธรรมดา <laughs> ครับ ครับมันไม่มีส่งเสริมแล้วหรอก
อ่ะหาว่าระบบเราทำไม่ได้ใช่ไหมครับ
<laughs> เออ
อ่า
ที่นี่ทำได้สิ
อ่า
ผมก็ดูมาหลายแห่งแล้วนะ
อ่า
ว่าจะมาหาเฮียเนี่ย
อ่า
ดูมาทั่วไปหมดนะ
อ่า
เอาเราก็คิดว่าที่นี่ดีที่สุดแหละ
อ่า
อืมเพราะทีแรกยังไม่ทำให้ผมอ่ะ
โอ้อย่าอย่า
เพราะมันไม่ใช่คอมมอนเลนอ่ะ
อ่าไม่ใช่ของมาเร็ว
ใช่ไหม <laughs> อุ้ยไม่มาเขาไปกลับบ้านแล้วมาจะเป็นชนอ่ะใช่ไหม
อ่า อ่า อ่า
วันแรกอ่ะ
เป็นหนูลองยา
เออเป็นไรก็เป็นไปนะทำไปเถอะแม่
อ่า อ่า
ก็
ก็จริง
ประกาศว่าดีเซลทุกชนิดเนี่ย
จริงๆนะครับคุณพี่ผม ผมจริงๆผมไม่อยากปฏิเสธรถที่ไม่ใช่ common rail
ครับ
แต่ที่ผมกลัวนี่คืออะไรรู้ไหม
ครับ
มันเหมือนกับคำปฏิเสธแบบสุภาพ
ครับ
เพราะว่ารถเก่าเนี่ยผมกลัว
<laughs> ครับ
ผมไม่ได้กลัวไม่ common rail หรอก
เออ
แต่แต่ผมวงเล็บว่าเป็น common rail เพราะมันจะได้ทำรถใหม่ๆ
ครับโอ
เมื่อเสียมันจะได้ไม่ต้องมาโทษผมไง
้ ครับ
แต่ถ้ารถยิ่งเก่าเนี่ยคุณอย่าลืมนะถ้าติดแก๊สไปวันไหนเนี่ยนะ
อืม
เกิดรถพังเนี่ย ทุกคนรวมทั้งเราและคนรอบข้างจะนึกถึงว่าเพิ่งไปติดแก๊สมา
ใช่ โอ้โห
นี่นี่คือสิ่งที่ผมกลัว
ร้านแก๊สอะ
นะครับ <laughs> รับไปเต็มๆรับไปเต็ม
ทำไป <laughs> แต่ดีครับแต่ดี
ๆอ่า ครับ
ไม่ขายอ่ะ
อ่าก็ถือว่าถ้ามีเงินก็จะคันนี้ก็จะเก็บอนุรักษ์ไว้นะครับ
พวก ใช้ระยะ เออเก็บนะครับ
เพราะว่ากำไรให้ท่านเป็นล้านแล้วนะคันนี้
เป็นไรผมก็วิ่งมาดูแลเอานิดๆหน่อยๆ
อ่า <laughs> ครับ
เออ
ครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้มา
ครับขอบคุณครับ
ทำความเข้าใจในเรื่องราวของการติดตั้งรถ
ครับครับ นี่
สำหรับคนที่เคยใช้มา
สี่ปีกว่าแล้ว
สี่ปีกว่านะครับ
นี่ก็จะมาเช็คดูบ้างมันผิดปกติอะไรมันการกินน้ำมันมันปกติเหมือนเดิมไหมวันแรกที่ติดได้สี่สิบห้ากิโลต่อลิตร
ครับ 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 ครับ
แล้วก็วันนี้มันจะอยู่ที่กี่กิโลลิตรเราก็ยังไม่รู้
ครับ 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 โอเคนะครับสวัสดีครับ
เช็ค